ใหม่ว่ายังไง หลังโดนโยงดราม่ารำคาญแทนตัวเอง ดาวิ เรียกได้ว่าช่วงนี้ขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็นดราม่าไปหมดสำหรับนางเอกซุปตาร์ใหม่ดาวิกา ทั้งเรื่องราวในอดีตที่ถูกขุดมาแฉวิพากษ์วิจารณ์สนั่น รวมถึงประเด็นที่มีผู้คนใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ว่า ทำไมคนรำคาญที่ใหม่เรียกตัวเองว่าดาวิ นางต้องเรียกตัวเอง ดวกใช่ไหม ถึงพอใจพวกหล่อน จากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็มีคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถกเถียงกันเสียงแตก ล่าสุดได้เจอสาวใหม่ที่งานอีเวนต์ เจ้าตัวก็ได้เปิดใจว่าถ้าไม่อยากเรียกใหม่ ไม่อยากเรียกดาวิ เรียกที่รักก็ได้นะคะ ส่วนตัวไม่งงที่มีดราม่า หนูโอเค แต่ขำมากกว่า อาจจะเพราะเขาอคติกับเราไปมากแล้ว เราเข้าใจทุกคน มองเป็นสีสันสร้างรอยยิ้ม